สวัสดีครับ ผมชื่อสัญญา ผมเป็นคนเงียบๆ ไม่ได้จะอะไรกับใคร แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม ดูเหมือนคนรอบข้างจะเกลียดผมมากขึ้นทุกๆวัน
สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์ ผมสายแล้ว ขอตัวไปก่อนนะครับ
การ เขียนให้มันดีๆหน่อยเนี่ยลายมือเนี่ยสอนตั้งใจทำสิ ไหนบอกว่าอยากจะเป็นผู้พิพากษาไงก็ต้องตั้งใจทำงาน เออ แล้วดูสิเนี่ยไอ้ก็ยังไม่มา พวกเธอเตือนเพื่อนบ้างนะเตือนเพื่อนบ้าง อ่ะมาพอดี มานี่มานี่ไอ้ กี่โมงแล้ว สาย เวลาเรียนไอ้ก็หลับ ถ้ามาก็มาสายไอ้จะเอายังไงกับชีวิต นี่ไอ้มหกแล้วนะโตแล้วครูไม่อยากบ่นเรื่องเดิมๆไหนขอบัตรมาสายสิ เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยต้องให้พูดซ้ำกี่รอบ
เรารู้ไหมว่าเขาเอ่อ มีลูกกี่คน มีภรรยาไหม
ครูคะ ครูจะประกาศผลรางวัลจิตอาสาเลยไหมคะ
เอาพวกเธอพร้อมจะฟังกันยังคะ อ้าวเริ่มจากรางวัลที่สามได้แก่ เด็กหญิงอมาวดีค่ะ เอาต่อไปรางวัลที่สองค่ะ และรางวัลที่หนึ่งก็คือเด็กชายสัญญา เชิญด้านหน้าเลยค่ะ เอาสำหรับคนที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะว่าพวกเธอเนี่ยเขียนดีกันหมดทุกคนเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่าลืมว่าเราเขียนมายังไงเราก็ควรที่จะทำตามที่เราเขียนให้ได้ด้วยเพื่อความภาคภูมิใจในตัวของเราเอง
แหมสัญญาช่วงนี้มาแรงนะ เขียนได้แต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าบ้าเหรอเดี๋ยวเพื่อนเขาก็ไม่มีเวลาอ่านหนังสือกันพอดี
เล่นบาสด้วยได้ไหม
ไม่กลับบ้านไปอ่านหนังสือ เฮ้ย
แหมสัญญาช่วงนี้มาแรงนะ เขียนได้แต่ไม่รู้ทำได้บ้าเหรอ เดี๋ยวเพื่อนเขาก็ไม่มีเวลาอ่านหนังสือกันพอ
ไม่กลับบ้านไปอ่านหนังสือเหรอนะครับ ไม่กลับบ้านไปอ่านหนังสือ
อ้าวสวัสดีจ้ะยังไม่กลับเหรอลูก
กำลังจะกลับค่ะ
โอ้ยรีบกลับได้แล้วดึกแล้วนะ ไปละครูก็กำลังจะกลับเหมือนกันจ้ะสวัสดีค่ะ
ครูครับครูครับครูไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยครูเองนะครับครูทำใจดีๆไว้นะครับ อาจารย์ขออนุญาตครับ
อ่ะเข้ามาสิไอ้
เอางานมาส่งครับ
เออขอบใจลูกไอ้
ครับ
ครูขอบคุณนะ ถ้าไม่ได้ไอ้วันนั้นอ่ะครูก็คงจะแย่ เออสิ่งที่ไอ้ทำเนี่ย ครูชื่นชมจริงแต่ไอ้อย่าลืมนะลูกเราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้แต่เราต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย นะอย่าลืมเรื่องของการเรียนต้องตั้งใจเรียนอนาคตอ่ะมันอยู่ที่มือเรานะไม่มีใครมาช่วยเราได้นะลูกนะ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
หัวหน้า รู้ไหมห้องเราได้รางวัลทำความสะอาด
เฮ้ยจริงเหรอ ได้รางวัลจริงดิ เออเดี๋ยวเราไปบอกครูก่อน
แต่ไม่ขโมยนะเนี่ย ดีใจอ่ะ เป็นไปได้ไงวะ ไม่รู้ดิ เฮ้ยต้องไปบอกคนอื่นละเรื่องเนี้ย
อ้าวสัญญา
เอาฟ้าเรื่องของเหรอ
ใช่ อืม ขอบคุณนะที่ทำให้ห้องเราได้รางวัลอ่ะ
เออไอ้แล้ว ไอ้กันบอกว่ามึงทำงานกู้ภัยมึงไม่คิดจะบอกใครหน่อยเหรอ ไม่มีใครรู้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
ที่จะลองทำไปก็ไม่อยากได้รางวัลหรอกแต่ห้องมันสกปรกเราก็เลยทำ
แล้วมึงโดนครูด่าทุกวันมึงไม่อึดอัดมั้งเหรอ ไม่ว่ะ กูเฉยๆ กูชินละ
งั้นขอบคุณอีกทีนะ
โอเค สิ่งที่ผมทำมันไม่ใช่หน้าที่
แต่มันเป็นสิ่งที่สังคมต้องการ
อย่าดูถูกคนเพียงเพราะคุณเห็นแค่ด้านใดด้านหนึ่งของตัวเขา
สองสามครูคะครูมัน ถามจริงดิทำไมไม่บอกคนอื่นนะ
ไม่รู้ดิ ลืม
ไม่กลับบ้านไปอ่านหนังสือ
เราสังเกตมาสักพักแล้ว เห็นเองทำแวน
ทำแวน
ทำแวน
เออไม่บอกตั้งแต่